เลย ดอกนี่ นี่ก็งามๆเลย เก็บเห็ดนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าป่าเก็บเห็ด นี่พี่น้องอุ้ยงามอะไร <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารัก งามอะไรนี่ ดอกกำลัง หน่อไม้พี่น้อง นี่ก็อันบักใหญ่เลย หักเอาหักเอาเดี๋ยวค่อยสอมทีหลังเนาะ อุ้ยพี่น้องอันนี้ก็บักใหญ่เลย
อุ้ย
ว้าพ่อใหญ่จอยมาบ่อนหน่อไม้แล้วบัดนี้
เอาไว้ไหนก่อน
พ่อใหญ่จอยกับหมุนอยู่ทางนั้น
ทำพานทำพี่เลย
หน่อหน่อไม้
นะ
ฮะ
ผ่านมาพี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พวกพ่อใหญ่จอยกับข้านนึกกระถึกโอ้ย
สวัสดีพี่น้องโอ้ยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้กินลำบาก
ข้านนะ <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าเด้อ โอ้ยเห็ดอื มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆ อุ้ย คือเน้นขากแท้ป้า งามๆเน้นๆพี่น้องเอ้ย ดอกนี่ห้ากระแตกพี่น้อง ห้ากระแตกเลยแตกดินออกมาเลยนี่ อืม เห็ดรวมมิตรหลายเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย นัดมากับพ่อใหญ่จ้อยพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ใหญ่จื่นเพิ่นลงวัด มากับพ่อใหญ่จ้อยสองคน
สวัสดีพี่น้องมาหาเห็ด ว่าจะไปหาหน่อไม้อีก
หาเห็ดหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิเข้า
ไปไปเขาไปต่อบัดนี้
เข้าป่าพี่น้องเอ้ยปะ ไปต่อ ได้ยังเอาเบิดเลย มาไกลเต๋อพี่น้องเอ้ยจนสิฮอดหน้าแม่ น้องแก้มบุ๋มเลยแหละ ตอนหนาไป หาเบิ่งเฮ็ดไข่น้ำนะพ่อเนาะ ว้าวพ่อใหญ่จ้อย สบายดีพี่น้องปิดหน้าปิดตาแดดแห้งพี่น้องเลย อุ้ยเฮ็ดหยังอันนี้นะ ฟ้าคันเห็นก็เห็นเป็นหมู่เลย ดอกบากใหญ่ ดอกบางใหญ่เลยพี่น้องอืมนี่นี่นี่ พี่ เฮ็ดหน้าเละนะพ่อเนาะ
ดอก อืมดอกดอกน้อยมันก็มีเนาะ
อุ้ยเฮ็ดหน้าเละเนี่ยนี่
อืม
บักใหญ่บักใหญ่เลยพ่อป้าด แตกน้ำเลยที่นี่ นี่อุ้ย ผมหาฮามาหรือบ่เสียเถียวแล้วคะเนี่ย พี่น้อง
โอ้น้องนัดมันหาเห็ดเพิ่นก็มานั่นเลยแต่หาเห็ดนี่นะน้องนัด
มานมานพี่น้องเอ้ย มานพี่น้อง ไป
อืมไปต่ออีก
ไปต่ออีกเขามาหอดป่าแล้วพี่น้อง มาหอดป่าบ่อนจุดไม้บ่อนมาหาเลยเนาะ เพละทั้งหัวขยองไปเลยพี่น้องเอ้ย มาหาไกลเติบอยู่ผากรถไว้ในเทียงนาเขาเจ้า คนนั้น เคยหูจักเนาะ เคยฝากน้ำเพิ่นว่าฉันซะ โอ้ย เก็บเพชรนำกันได้พี่น้องจ้าดอกงามดอกขี้ลาย นี่ เห็ดกินทั้งนั้นเลย แต่ตองปกแม่นหนาวบ่แล้วบ่เนี่ย โอ้คนบ่ได้เคลียร์ คนบ่ได้เคลียร์หาพี่น้อง หลังจากหาผักผ่อนมาหลายวันเนาะ เฮากับมีแห้งบาดนี่ เลาะป่าพี่น้องเอ้ยมีแห้งเลาะป่า <laughs> หลังจากดำนาแล้วเฮาก็ยังตอนนั้นก็บ่ได้ไปใส่ นี่ก็ได้เลาะป่าแล้ว แต่น้อยท่านผู้ชมสิว่าโอ้ยกินแต่เฮ็ดเอาเฮ็ดไปไว้ใส่อันนี้คือแบบ คันเฮาบ่กินเฮาก็ต้ม ต้มหรือหนึ่งเข้าตู้เย็นไว้แช่ไว้เฮาจะกินยามใดก็กินได้เนาะ ก็แซ่บคือเก่า ดอกนี่ก็บักงามพี่น้อง เฮ็ดไปแจะอยู่ว้ายแตกเลย อืมมือตัวเองไปเขี่ย ว้ายดอกนี่คืองามแท้พี่น้อง เฮ็ดก่อพี่น้องเอ้ย อุ้ยงามอะไร เห็ดไปแจ๊ะอยู่ อืม เห็ดก่อพี่น้อง เฮากำลังว่าสิไป บ่งสิ ใบไม้พี่น้องเอ้ยใบไม้ปก อืมดอกงามนี่ แต่ดอกงามๆเลย ดอกนี่ นี่ก็งามๆเลย เก็บเห็ดนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าป่าเก็บเห็ด นี่พี่น้องอุ้ยงามอะไร <laughs> อุ้ยน่ารักน่ารัก งามอะไรนี่ ดอกกำลังจูมเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยงามแต่แท้ มาพอกับพ่อใหญ่จ่อยกับซัมมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นไปทางใดเอิ้นหากับบริยินจักไปทางใดแหละพ่อใหญ่จ่อยก็ได้ เฮ็ดนาแหล่นี่กินได้แซ่บพี่น้อง เฮ็ดหลายหลาย น้องข้ามปวดแล้วกันเห็นแบบ เพิ่นอยากมาอยู่ค่ะบ่มีผู้เอาลูกเพิ่น ว้าวดอกนี่ก็ดอกบากใหญ่พี่น้อง อุ้ยบักใหญ่เลย โอ้ย ส่วนคนอื่นเที่ยวในเมืองในนาเนาะพี่น้อง ส่วนนั้นน้องนัดเที่ยวป่าพี่น้องเอ้ย เที่ยวป่าอยู่คนเดียว เลาะหาเห็ดเก็บเห็ดเก็บหอนแถวป่านี่แหละ พอยังจอยก็จักไปทางใดเลย ว้าวดอกในงามอะไรอืม แดงจำคม นี่ก็บากใหญ่พี่น้อง ดอกขาวๆงามๆ กับพ่อพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดอยู่ โอ้ย ได้อยู่บ่หน่อไม้นะ
พี่น้องบ่บ่ได้น้อยเดียวนี่นะ
โอ้เขาเจ้าหาบ่
หาใหม่ๆนะ
โอ
ไปป่าลงลง้พ
ย บ่เลาะขึ้นทั้งเทิงบ่
บ่เลาะลง
เลาะทางหลุมเนาะเออปะ
ลงที่ลงตั้งหัว เลาะตามลำหัวเลย
อืม เลาะตามลำห้วยพี่น้องเอ้ย
ไปไป นี่ห้อยเขาใหม่ๆนะ
อืม
เอาเบิด
อันนี้คือหาหน่อไม้เมื่อต้มจำแจ่วพี่น้องเอ้ย ต้มจำแจ่วกิน ในชีวิตบ้านนอกบ้านนาก็กินอยู่แบบนี้แหละเนาะ กินตามธรรมชาติหาตามธรรมชาติ
สอนสอนไว้
เบื่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ของที่กินทุกมื้อเบื่อบ่เป็นเนาะ บ่กินแบบหนึ่งกับแบบหนึ่ง ปาไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้อง สิได้ยังแน่
ต้นยัง
แบบเน่าเบิดพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายนะนี่แห้งเน่าเบิด อ้าวตแม่นบ่เลย แห้งเน่าเบิดพี่ ดอกมันคืองามแท้นี่ เนี่ยมาว่าเฮ็ดหยังขาวหง เฮ็ดซังโอ้เฮ็ดดิน เฮ็ดกินได้พี่น้อง อืมดอกนี้สมงามแต่เห็ดปะแจ๊ะเนี่ย อุ้ยงามอะไร สองดอกเรียงกัน งามๆพี่น้อง ดอกนี่ก็งามงาม มีแต่ดอกงามๆเลยขวมไปเนี่ยก็สิเป็นหน้าของแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ หน้าพ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยขวมไปนี่ ว้าย อุ้ยดอกนี่คืองามแท้พี่น้อง นี่ ป่าน้ำไม่ไหลเนาะพี่น้องเนาะ ป่าน้ำไม่ไหลมีแต่ก้อนน้อยๆแท้นี่ น้องอันนี้เฮ็ดยังอันนี้นะ
โอ้ยไปไม่น่า
อืม เฮ็ดเฮ็ดยังบ่ อุ้ยเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่พี่น้องอุ้ยดอกงามมาดิ อืมดอกเห็ดปะแจ๊ะอยู่งามแท้ๆ เห็ดไข่น้องนี่น้ำไม่ไหลนี่พี่น้อง โอ้ เป็นแนงเป็นแนงอยู่เนาะกอมีกัน ต้องใส่เรือเขาจะเอาอัน นี่ขึ้นเหี่ยวนะ
รอแล้ว
เอาแล้วแล้วแสบคือกัน พอยายจอยนะถือกระสอบมานำพี่น้องเอ้ย
เออถือไปส่ง
ถือกระสอบมาใส่น้ำไม้ <laughs> ซื้อกระสอบมาใส่น้ำไม้สุดท้ายได้น้ำไม้บ่หลายพี่น้อง เพราะว่าคนหาหลายเนาะเขาเจ้าหาขายพี่น้องหลังจากที่ว่า
อืมเขาหา เขาหาตะข่ายพี่น้องเอ้ย
ดำนาแล้วเขาเจ้าหาหน่อไม้ขายพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้คุดจิโร่หาเห็ดขายเนาะ อืมก็ดอกงามแท้นี่ น้อง ดอกงามอะไร เห็ดกินเด้อจ้า อันนี้เห็ดก่อแดงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็ดก่ออยู่ตามมัน หวยเนาะ ก็เลยดอกแดงๆนี่ อุ้ยดอกจุ่มๆหนึ่งพี่น้อง
นี่นี่บ่
มีอยู่ นี่ โอ้นี่พี่น้องดอกงามอะไร อืมแข็งๆพี่น้องเลย กำลังจูมเลยดอก ป้าเห็ดงามอะไรพี่น้อง เห็ดยังจะมางามแท้น่ะ มันเห็ดกินอยู่บ่ นี่คือเห็ดทำพานเนาะพี่น้องเนาะ ไปปิ้งกินแซ่บปะสัน หักหน่อไม้ไปพร้อมพี่น้อง กอเนี่ยก็อันบักใหญ่เลยเนี่ย หน่อไม้พี่น้อง นี่ก็อันบักใหญ่เลย หักเอาหักเอาเดี๋ยวค่อยสอมทีหลังเนาะ อุ้ยพี่น้องอันนี้ก็บักใหญ่เลย
อุ้ย
ว้าพ่อใหญ่จอยมาบ่อนหน่อไม้แล้วบัดนี้
เอามาได้ก่อน
พ่อใหญ่จอยกับหมุนอยู่ทางนั้น
นี่คำพานทางมาพี่เลย
หน่อหน่อไม้
นะ
ฮะ
ทางมาพี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พวกพ่อใหญ่จอยกับข้านนึกกระถึกโอ้ย
สวัสดีพี่น้องโอ้ยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้กินลำบาก
ข้านนะ <laughs> อุ้ยพอทางนั้นเนาะว่าไงหนึ่งเพาะ
ข้านไปน้ำตอม ไป
ผู้ผู้ผู้ อุ้ยมึงมึงมึงไปก่อนทางน่ะเอามามามาน้ำลัง
ไปได้บ่
มาน้ำลัง คอยมาเด้อหมดเด้อหมดเด้อ อุ้ยทางนี้ก็ กำลังเป็นหน่อพี่น้อง นี่นี่ใส่กระสอบเลยพญาจอยเห็ด อ่ะหน่อนะก็ปักใหญ่เลย
นี่พี่น้องนี่
อุ้ยน่ะไม่ไล่
อืม
สดสดจากกอเลยพี่น้อง
ผู้ได้ตัวหนึ่งพอ โอ้ยพี่น้องไว้พอ
กำลังว่าสิเมื่อนะพ่อเนาะ <laughs> อืม
อืมเราว่าสิเมื่อมาพ่อมาไม้แล้ว
ขึ้นเหี่ยวแล้ว
นี่คือเขาคุดตัวขาวๆมันนะ
อืม โอ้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  บุกเป็นบุกเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งบุกทั้งคาน อีหลากอีเรืออยู่แถวกอน้ำไม้นี่ ตากล่องกับบุกน้ำลังเลย
ไม่ได้หรอก
โอ้ยทางพี่ทางพี่
นี่พี่น้องนี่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 
โอ้ยบักใหญ่เลย อืม อันนี้พี่น้อง หน่อบักใหญ่เลย หน่อบักใหญ่ ป้าอันนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง ขึ้นเหี่ยวบักสูงเลย
มาพูดเอาเถอะ
หลายอยู่ได้หน่อไม้แทนนี่ ป้าพญาจอยกำลังขุดเอาตอนนี้
นี่นี่
อืมขาวๆนั่นนี่ต้มแซ่บแท้ๆเลยนี่
อืม
อุ้ยอ่อนไปบ่จักพอ
ว่าพอดี
นี่ก็อันบากใหญ่พี่น้อง จอยกำลังสิซับพี่น้อง ว้าวหน่อบักใหญ่เลย
ทุกครั้งนั้นนี่มันถึงนะ
หน่อน้ำไม่ไล่พี่น้องเลย
มันก็
บักใหญ่เลยนี่ ว้ายพอเสียงพ้นมาได้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยอ้าวอ้ายเลาะหวยอีพี่พี่น้อง
มามาบังคับ
เลาะหวยเลาะห้อง
ไม่ใจแล้ว
หวยขยองพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้ำบ่ลายเนาะฝนกระตกบาดนี่ แต่ว่าค่าหักค่างาไม้ก็เลยถือห้าบ่ลาย
ไปหาชาติคนไปมามา อืม
ฝนตกเนาะ แต่แข่งพ้นเมื่อพี่น้อง ทางนี้น่ะสิเป็นหน้าของอัน
เดียวก็โอ้ยจะเพิ่งนายนะ
แม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ
มามามา
พักกันอย่างน้ำ
ป้าก็มีห้อยคนนี้เลยนะ
<laughs> เปียกเปียก แม่นเข้าเจ้าก็หาคือกันบ่ได้หาแต่เฮาก็เจ้าหาขาย
อืม
แต่ว่าลายเนาะระหว่างเทิงนี่เนาะ แสดงว่าคนบ่ได้เข้าไปค่ะหลายหลาย หักเอาหักเอากับพ่อใหญ่จ่อยได้บักลายเติบพี่น้อง
เรื่องอะไรนะเขาบ่เห็นบ่เนี่ย
<laughs> อันบักใหญ่หนึ่งยังปล่อยไว้ให้พ่อใหญ่จ่อยอยู่
อืม
ป้าท่านผู้ชม บักใหญ่เลย โอ้ยหน่อไม้
อืม
ฮักพอฮัก โอ้ยปุรถพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไปขึ้นไปเลยแล้วฮะ
ปีนแต่ฝั่งหวยปะ
งาน
ขึ้นได้ตีเนี่ย
ได้ได้เนี่ยท่านน่ะได้นี่พี่น้อง
ปุ่นพ่อใหญ่จ่อยพาปีนพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้บ่บาทนี่คือสั้นแท้
ก็บ่ได้จริง
ในใจในใจ ว้าย ปีนเอาไว้นี่พี่น้อง เกือบตกตะพังหวยเมื่อกี้ โอ้ยปักใหญ่ ฝนตกเปียกไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกลินเนาะ มีบ่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเด้อ
ปะ เฮ็ดกับเมนมุนแอบแย่บ่ละบ่ เฮ็ดก็ได้พอแกงพี่น้องเอ้ย ปักลายเนาะหน่อไม้กันเนาะ
อืม
ลายเกินขาดพี่น้อง ฝนก็มาแห้งแห้งตอนนี้
บ้านเราไม่ห้อย
เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี
เอามากระต่ายไป
ไปโอ้ยผู้ใหญ่จ่อยไปเลย ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย ยันโทรศัพท์เปียกกับพอแห้งตอนนี้